สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎสำหรับเดือนกันยายน 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตอบอุ่นยิ่งขึ้น สำหรับลัคนาราศีกรกฎตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 14 สิงหาคม ชาวกรกฎเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือ ความอ่อนโยน ความผูกพันกับครอบครัว และความรู้สึกที่ลึกซึ้งเหมือนปูที่ปกป้องบ้านอันอบอุ่นของตัวเอง วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีกรกฎในเดือนกันยายน 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาวซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกันยายน 2568 ดวงจันทร์ ดาวประจำราศีกรกฎ จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความรู้สึกและความผูกพันทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎรู้สึกถึงพลังแห่งความอบอุ่น และการดูแลผู้อื่น นอกจากนี้ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสารและการเชื่อมโยง แต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้ตัดสินใจช้าในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 25-27 กันยายน ดวงจันทร์ในราศีเมษจะช่วยให้คุณใช้ความรู้สึกเพื่อตัดสินใจอย่างมั่นใจ และสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความอ่อนโยนและการดูแล เช่น การค้าขายที่เน้นความไว้วางใจ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือการลงทุนที่สร้างความมั่นคงระยะยาว เหมือนปูที่ค่อยๆ สร้างรังอันอบอุ่น แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากความใจดีเกินไป หรือการตัดสินใจที่ขาดการวางแผนในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ตรวจสอบรายละเอียดการเงินให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ 15-17 กันยายน ซึ่งเหมาะสำหรับการวางแผนการเงินค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับโอกาสที่สะท้อนความอบอุ่น และความผูกพันในชีวิตคุณนะคะ ในด้านการงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้แสดงความสามารถด้านความอ่อนโยนและการดูแล คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความเอาใจใส่ เช่น การจัดการทีม การค้าขายที่เน้นความไว้วางใจ หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนปูที่ปกป้องและดูแลรังของตัวเอง แต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้ลังเลในการตัดสินใจในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ และจดบันทึกเป้าหมายค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 25-27 กันยายน เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงาน หรือเริ่มโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความเอาใจใส่ค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความอบอุ่น หรือครอบครัว เช่น งานเลี้ยงครอบครัว งานการกุศล หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความอ่อนโยน และความผูกพันของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสร้างรังอันอบอุ่นด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความโรแมนติก จากการดูแลและแบ่งปันความรู้สึก แต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 25 กันยายน เหมาะสำหรับชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพัน เช่น ทำอาหารด้วยกัน หรือใช้เวลากับครอบครัว ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระวังความเครียดจากความอ่อนไหวทางอารมณ์ โดยเฉพาะอาการปวดท้องหรือปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่นการนั่งสมาธิ หรือการแช่น้ำอุ่นเพื่อคลายความตึงเครียดค่ะ สำหรับร่างกายลองออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความสมดุล เช่นการว่ายน้ำหรือการเดินในธรรมชาติ เพื่อรักษาความสงบและเติมพลังให้ตัวเอง เคล็ดลับ วันที่ 24-26 กันยายน เหมาะสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ ด้วยวิธีที่อ่อนโยนและเน้นความรู้สึกค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินมูนสโตนหรือเครื่องประดับสีขาวมุก เพื่อเสริมความอ่อนโยนและความผูกพัน สีนำโชคคือสีขาวมุกและสีเงิน ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ เหมือนปูที่อยู่ในรังอันอบอุ่น เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีขาวมุกในวันที่ต้องเจรจา หรือทำสิ่งที่ต้องการความอ่อนโยนเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความผูกพันหรือความอบอุ่น เช่นบริจาคของใช้ให้กับครอบครัวที่ขาดแคลน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับเด็ก หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับน้ำ เพราะดวงจันทร์สนับสนุนความรู้สึกและความผูกพันค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีขาวมุกในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ 4 กันยายน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีขาวมุกหรือภาพที่เกี่ยวกับน้ำในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งความอบอุ่นค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความอ่อนโยนและการดูแล เช่น การได้งานที่เน้นความไว้วางใจ การค้าขายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ เหมือนปูที่สร้างรังอันอบอุ่น วันที่ 25-27 กันยายน เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ชิด เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่สะท้อนความผูกพัน เช่น ช่วยเหลือผู้อื่นหรือพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้เพื่อเสริมโชค เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้คือ 2 7 และ 11 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความผูกพันและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข 7 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 2 สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความอ่อนโยนและความผูกพันให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความอ่อนไหวที่มากเกินไป หรือการลังเลมาขัดขวางโอกาส ดวงจันทร์จะช่วยให้คุณสำเร็จ ถ้าคุณดูแลตัวเองและผู้อื่นด้วยใจค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นปูที่ปกป้องรังอันอบอุ่นของตัวเอง แต่รู้จักแบ่งปันความรักเพื่อความรุ่งโรจน์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายน 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ